สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูจิรัตน์มงคลนะคะ หรือครูเบลนั่นเองค่ะ กับวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะอยู่กันในหัวข้อคือ พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะคะ ไปดูมาตรฐานการเรียนรู้กันค่ะ มาตรฐานการเรียนรู้คสองจุดหนึ่ง ตัวชี้วัดค่ะ คสองจุดหนึ่ง ปหกทับสองนะคะ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ค่ะ ข้อหนึ่งค่ะอธิบายเกี่ยวกับการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม โดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากและรูปสามเหลี่ยม และการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมโดยใช้สูตรค่ะ สำหรับข้อสองนะคะ เขียนแสดงการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม โดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากและรูปสามเหลี่ยม และการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมโดยใช้สูตรค่ะ แล้วก็สำหรับข้อสามนะคะ เห็นคุณค่าของการนำความรู้เรื่องการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ไปเริ่มต้นกันเลยนะคะ พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะคะ โดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากและรูปสามเหลี่ยมค่ะ รูปสามเหลี่ยมที่ได้จากการตัดตามแนวเส้นทแยงมุมของแผ่นกระดาษ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากกันนะคะ มาดูกันเลยค่ะ จากรูปสี่เหลี่ยมนี้นะคะ ถ้าตัด แผ่นกระดาษออกตามแนวทแยงมุมนะคะตามแนวเส้นทแยงมุมนะคะ เราก็จะได้รูปสามเหลี่ยมออกมาทั้งหมดสองรูปที่มีขนาดเท่ากันนั่นเองค่ะ หรือแม้แต่รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากรูปนี้นะคะ เมื่อเราทำการตัดตามแนวเส้นทแยงมุม เราก็จะได้รูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันสองรูปนี้ออกมาค่ะ ดังนั้นสิ่งที่ได้ก็คือรูปสามเหลี่ยมทั้งสองรูปจึงมีพื้นที่เท่ากันนั่นเองนะคะ เราก็เลยได้ว่ารูปสามเหลี่ยมแต่ละรูปมีพื้นที่เป็นครึ่งหนึ่งของพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเองค่ะ ดังนั้นเราไปดูกันนะคะที่รูปสี่เหลี่ยมนี้ค่ะ รูปสี่เหลี่ยมนสพว มีพื้นที่ ยี่สิบสี่ ตารางหน่วยนะคะ เสร็จแล้วเมื่อเราตัดตามแนวเส้นทแยงมุมนะคะ เราก็จะได้รูปสามเหลี่ยมนวส มีพื้นที่เป็นครึ่งหนึ่งของรูปสี่เหลี่ยมนสพว ค่ะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่ารูปสามเหลี่ยมนวสนะคะ มีพื้นที่ สิบสอง ตารางหน่วยนั่นเองค่ะ โดยสัญลักษณ์ในการเขียนนะคะ เราสามารถเขียนรูปสี่เหลี่ยมกขคงอาจเขียนแทนด้วยสี่เหลี่ยมกขคงค่ะ แล้วก็สำหรับรูปสามเหลี่ยมกขคนะคะ อาจเขียนแทนด้วยสามเหลี่ยมกขคค่ะ ไปดูกันต่อเลยนะคะ จากรูปนี้นะคะ นักเรียนลองสังเกตดูค่ะ สี่เหลี่ยมนจมวมีพื้นที่แปดตารางหน่วยนะคะ ดังนั้นสามเหลี่ยมนจมเนี่ยมีพื้นที่เป็นครึ่งหนึ่งของสี่เหลี่ยมนจมว เราก็เลยได้ว่าสามเหลี่ยมนจมมีพื้นที่คือสี่ตารางหน่วยค่ะ ไปดูกันต่อนะคะ ที่สี่เหลี่ยมจสพมค่ะ มีพื้นที่สิบหกตารางหน่วยนะคะ แล้วก็สามเหลี่ยมจสมมีพื้นที่เป็นครึ่งหนึ่งของสี่เหลี่ยมจสพม ดังนั้นเราก็จะได้ว่าสามเหลี่ยมจสมเนี่ยมีพื้นที่แปดตารางหน่วยค่ะ จากตรงนี้นะคะ เราก็มาดูกันค่ะ พื้นที่สามเหลี่ยมนจม รวมกับพื้นที่สามเหลี่ยมจสมจะมีค่าเท่ากับพื้นที่สามเหลี่ยมนสมและมีพื้นที่เท่ากับ สี่บวกกับแปดเท่ากับสิบสองตารางหน่วยนั่นเองค่ะ ดังนั้นเราก็เลยได้ว่าสี่เหลี่ยมนสพวเนี่ยมีพื้นที่ยี่สิบสี่ตารางหน่วย และสามเหลี่ยมนสมมีพื้นที่สิบสองตารางหน่วย ดังนั้นเราจากความสัมพันธ์นี้เราก็เลยได้ว่าสามเหลี่ยมนสมมีพื้นที่เป็นครึ่งหนึ่งของสี่เหลี่ยมนสพวนั่นเองค่ะ นักเรียนสามารถบอกครูเบลได้ไหมคะว่าพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมและรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเนี่ยที่มีฐานเดียวกันและความสูงเท่ากันมีความสัมพันธ์กันอย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ ความสัมพันธ์ของเขานั่นก็คือ พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเป็นครึ่งหนึ่งของพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีฐานเดียวกันและความสูงเท่ากันนั่นเองค่ะ เราไปดูกันต่อเลยนะคะ มาดูกันค่ะกับรูปที่หนึ่งนะคะ จากรูปที่หนึ่งกำหนดให้สี่เหลี่ยมมีพื้นที่หนึ่งตารางหน่วยค่ะ เราก็จะได้ว่าพื้นที่ของสี่เหลี่ยมกขคงนะคะ มีค่าเท่ากับเก้าตารางหน่วย ซึ่งได้จากการนับนั่นเองค่ะ แล้วก็พื้นที่ของสามเหลี่ยมกขงนะคะ ก็จะเป็นครึ่งหนึ่งก็คือเศษเก้าส่วนสองตารางหน่วยนั่นเองนะคะ ก็จะได้เท่ากับ สี่จุดห้า ตารางหน่วยค่ะ เราสามารถตรวจสอบได้ด้วยการนับค่ะ คราวนี้เรามาดูกันต่อค่ะ จากรูปเดิมนะคะ พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยได้มาจากการหาจากด้านคูณด้านนะคะ เพราะฉะนั้นจากรูปที่สองเราจะได้ว่าพื้นที่ของสี่เหลี่ยมกขคง ก็จะมีค่าเท่ากับสามคูณสามเท่ากับเก้าตารางหน่วยนั่นเองค่ะ ดังนั้นพื้นที่ของสามเหลี่ยมกขงจึงได้มาจากนำเก้าไปหารด้วยสองหรือเก้าส่วนสองนั่นเองค่ะ เท่ากับ สี่จุดห้า ตารางหน่วยนั่นเองค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปต่อกันเลยค่ะ การหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมโดยใช้สูตรค่ะ เริ่มต้นนะคะ เมื่อส่วนสูงอยู่ภายในรูปสามเหลี่ยมนะคะ จากรูปที่นักเรียนสังเกตเห็นนะคะ นักเรียนจะเห็นส่วนฐาน แล้วก็ส่วนสูงนะคะของรูปสามเหลี่ยม โดยพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเนี่ยเรารู้สูตรกันอยู่แล้วนั่นก็คือหามาจากด้านของความกว้างคูณกับด้านของความยาวนั่นเองค่ะ แล้วก็พื้นที่รูปสามเหลี่ยมเนี่ยเป็นครึ่งหนึ่งของพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ดังนั้นเราก็จะได้ว่าพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมจึงเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณความกว้างคูณความยาวค่ะ แล้วก็ความกว้างของรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยเป็นความสูงของรูปสามเหลี่ยม ส่วนของความยาวของรูปสี่เหลี่ยมก็เป็นความยาวฐานของรูปสามเหลี่ยม ดังนั้นเราก็เลยได้ว่าพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูงแล้วก็คูณความยาวของฐานนั่นเองค่ะ หรือเราสามารถที่จะเขียนย่อๆว่าพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณสูงคูณฐานนั่นเองนะคะ เราไปดูที่ตัวอย่างกันค่ะ หาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมพสวนะคะ จากรูปนี้นะคะเราก็จะสามารถหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมโดยใช้สูตรคือเศษหนึ่งส่วนสองคูณสูงคูณฐานค่ะ เราก็แทนค่าสูตรลงไปเลยนะคะ พื้นที่ของสามเหลี่ยมพสวจึงเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณห้าคูณสี่ตารางเซนติเมตรค่ะ เราก็จะได้เท่ากับสิบตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ แล้วเราก็ได้แล้วค่ะว่าพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมพสวเท่ากับสิบตารางเซนติเมตร แล้วเราก็เขียนตอบตอบสิบตารางเซนติเมตรให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ คราวนี้เราไปดูกันต่อค่ะ กับเมื่อส่วนสูงอยู่ภายนอกรูปสามเหลี่ยมนะคะ เราไปดูกับรูปนะคะ จะเห็นว่าส่วนสูงเนี่ยออกมาอยู่ข้างนอกรูปสามเหลี่ยม จะไม่เหมือนกับเมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่ส่วนสูงอยู่ภายในรูปสามเหลี่ยมค่ะ รูปสามเหลี่ยมกขคกำหนดให้ส่วนของเส้นตรงกขเป็นฐานยาวหกเซนติเมตร มีความสูงสี่เซนติเมตรค่ะ เมื่อเราจะทำการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เราก็สามารถใช้สูตรได้คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณสูงคูณฐาน เราก็ทำการแทนค่าไปเลยค่ะ พื้นที่ของสามเหลี่ยมกขคจึงเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณสี่คูณหกตารางเซนติเมตร จึงเท่ากับสิบสองตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ ดังนั้นพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมกขคเท่ากับสิบสองตารางเซนติเมตรค่ะ จากการที่เราทำมาหลายตัวอย่างแล้ว บอกครูเบลได้ไหมคะว่า การหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมโดยใช้สูตรหาได้อย่างไรคะ ถูกต้องค่ะ เก่งมากๆเลย เราสามารถหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมโดยใช้สูตรได้คือ พื้นที่รูปสามเหลี่ยมเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณสูงคูณฐานนั่นเองค่ะ คราวนี้ก็ถึงเวลาที่นักเรียนทุกคนจะต้องแบ่งกลุ่มกันนะคะครูเบลจะให้นักเรียนทุกคนแบ่งกลุ่มกลุ่มละ สามถึงห้า คนค่ะ แล้วก็ให้ผู้แทนนะคะ ลุกขึ้นมาจับสลากแถบโจทย์การหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมกันค่ะ ถ้าเป็นการเรียนแบบออนไซต์เราสามารถที่จะจัดกลุ่มกันโดยนำโต๊ะหันหน้ามาจัดกลุ่มกันแล้วก็ทำงานร่วมกันได้เลยนะคะ แต่สำหรับการเรียนแบบออนไลน์ก็ไม่ยากเช่นกันค่ะ เราสามารถที่จะจับกลุ่มกันได้ทางกลุ่มไลน์ได้ค่ะ แล้วก็ทำงานร่วมกันในกลุ่มไลน์ค่ะ ครูเบลมีเวลาให้เรียนทุกคนทำทั้งหมด ห้า นาทีนะคะ ลงมือทำกันเลยค่ะ หมดเวลาในการทำแล้วนะคะ นักเรียนทุกคนได้ลงมือทำร่วมกับกลุ่มตัวเองแล้ว ต้องตอบครูเบลได้แน่ๆเลยว่าการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมโดยใช้สูตรหาได้อย่างไรคะ ใครตอบได้บ้าง เก่งมากๆเลยค่ะ ตอบได้ครบทุกคนเลย ถูกต้องค่ะ การหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมโดยใช้สูตร สามารถหาได้จากพื้นที่รูปสามเหลี่ยมเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณสูงคูณฐานนั่นเองค่ะ คราวนี้ก็ถึงเวลาที่ทุกคนต้องตื่นเต้นแล้วนะคะ กลุ่มที่จะถูกครูเบลสุ่มหมายเลขให้ออกมาเป็นกลุ่มที่โชคดี ได้แก่กลุ่มที่สามนั่นเองค่ะ ปรบมือให้กับเพื่อนกลุ่มที่สามด้วยนะคะ กลุ่มที่สามเตรียมตัวออกมารายงานหน้าชั้นเรียนเลยค่ะ สำหรับกลุ่มที่สามนะคะ ได้โจทย์ไปนั่นก็คือ หาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมกขค ดังรูปนี้นั่นเองค่ะ จะได้ว่าพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมสามารถใช้สูตรในการหาคือเศษหนึ่งส่วนสองคูณสูงคูณฐาน เราก็ทำการแทนค่าลงไป พื้นที่ของสามเหลี่ยมกขคจึงมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณหกคูณแปดตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ ก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบสี่ ตารางเซนติเมตรนะคะ ดังนั้นพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมกขคจึงมีค่าเท่ากับ ยี่สิบสี่ ตารางเซนติเมตร แล้วก็ตอบตอบ ยี่สิบสี่ ตารางเซนติเมตรค่ะ เรียบร้อยแล้วเก่งมากๆเลยค่ะ ปรบมือให้กับเพื่อนกลุ่มสามด้วยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนทุกคน เมื่อเราได้รับความรู้ไปแล้ว เราก็ต้องมาทำแบบทดสอบกันค่ะ กับแบบทดสอบนี้นะคะ เราไปดูโจทย์กันเลยนะคะ จากรูปพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเท่ากับเท่าไหร่ครูเบลมีทั้งหมด สี่ ตัวเลือกนะคะ ตัวเลือกที่หนึ่งค่ะ ยี่สิบสี่ ตารางเซนติเมตร ตัวเลือกที่สองค่ะ สามสิบ ตารางเซนติเมตร ตัวเลือกที่สามค่ะ สี่สิบสี่ ตารางเซนติเมตร และตัวเลือกที่สี่ค่ะ ห้าสิบ ตารางเซนติเมตร ครูเบลมีเวลาให้นักเรียนคิด หนึ่ง นาทีนะคะ ลงมือทำกันเลยค่ะ หมดเวลาแล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวเลือกไหนคือตัวเลือกที่ถูกต้องคะ ถูกต้องค่ะ เก่งมากๆเลย ตัวเลือกที่สองนั่นเองนะคะ ปรบมือให้กับทุกคนเลยนะคะ สามสิบ ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ เราไปดูแนวคิดกันนะคะว่าทำไมถึงตอบ สามสิบ ตารางเซนติเมตรค่ะ พื้นที่ของสามเหลี่ยม เอ็กซ์ วาย แซด เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณห้าคูณสิบสอง จึงเท่ากับ สามสิบ ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะทุกคน เราไปดูกับโจทย์ข้อถัดไปกันค่ะ จากรูปพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเท่ากับเท่าไหร่ค่ะ ครูเบลมีทั้งหมด สี่ ตัวเลือกนะคะ ตัวเลือกที่หนึ่งค่ะ สี่สิบห้า ตารางเซนติเมตรค่ะ ตัวเลือกที่สองค่ะ ห้าสิบ ตารางเซนติเมตร ตัวเลือกที่สามค่ะ หกสิบ ตารางเซนติเมตร และตัวเลือกที่สี่ค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเซนติเมตรค่ะ ครูเบลมีเวลาให้นักเรียนคิดทั้งหมด หนึ่ง นาทีนะคะ ลงมือทำกันเลยค่ะ หมดเวลาเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอบครูเบลได้หรือยังคะว่าตัวเลือกไหนคือตัวเลือกที่ถูกต้องที่สุดคะ ใช่เลยค่ะ เก่งมากๆเลย ตัวเลือกที่สามนั่นเองค่ะ หกสิบ ตารางเซนติเมตร เดี๋ยวเราไปดูแนวคิดกันนะคะว่าทำไมถึงตอบ หกสิบ ตารางเซนติเมตรค่ะ พื้นที่ของสามเหลี่ยม พี คิว อาร์ นะคะ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณสิบคูณสิบสอง จึงได้เท่ากับ หกสิบ ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นจึงตอบตามตัวเลือกที่เรียนเลือก เรียบร้อยแล้วนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะทุกคน ไปดูต่อที่โจทย์ถัดไปเลยนะคะ จากรูปพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเท่ากับเท่าไหร่นะคะครูเบลมีทั้งหมด สี่ ตัวเลือกเช่นเคยค่ะ ตัวเลือกที่หนึ่งค่ะ สิบห้า ตารางเซนติเมตร ตัวเลือกที่สอง สามสิบ ตารางเซนติเมตร ตัวเลือกที่สาม สามสิบหก ตารางเซนติเมตร และตัวเลือกที่สี่ค่ะ หกสิบ ตารางเซนติเมตร ครูเบลมีเวลาให้นักเรียนทุกคนคิดทั้งหมด หนึ่ง นาทีนะคะ ลงมือทำกันเลยค่ะ หมดเวลาเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอบครูเบลได้ไหมคะทั้งห้อง ว่าตัวเลือกไหนคือตัวเลือกที่ถูกต้องที่สุดคะ ถูกต้องค่ะ ใช่เลยเก่งมากๆ ตัวเลือกที่หนึ่งนั่นเองค่ะ สิบห้า ตารางเซนติเมตร ยกนิ้วให้เลยค่ะ เราไปดูแนวคิดกันค่ะว่าทำไมถึงตอบ สิบห้า ตารางเซนติเมตรนะคะ จะเห็นว่าพื้นที่ของสามเหลี่ยม บปผ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณห้าคูณหกนะคะ จึงเท่ากับ สิบห้า ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะทุกคน ปรบมือให้กับทุกคนเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้รับความรู้ในเรื่องของพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมไปแล้วเรียบร้อย อย่าลืมตรวจสอบตัวเองนะคะว่าสามารถที่จะหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมได้ไหม ถ้านักเรียนสามารถทำได้แล้ว อย่าลืมมองเพื่อนรอบข้างด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนยังทำไม่ได้ เข้าไปอธิบายเพื่อนให้มีความเข้าใจแล้วก็สามารถหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมให้ได้เหมือนเรานะคะ เราจะได้เรียนรู้ไปพร้อมกันทั้งห้องเลย สำหรับวันนี้การหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมสำหรับครูเบลขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย